สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ กระหึ่ม ไทยเปิดฉากถล่มบรูไนถึง 13-0 ประเดิมคว้าชัยชนะศึกโต๊ะเล็กอาเซียน แชมป์เก่าถล่มโหด สมราคาดีกรีแชมป์15 สมัยนะครับโต๊ะเล็กทัพช้างศึกนะครับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยประเดิมสนามถล่มทีมชาติบรูไนไปถึง 13-0 เก็บ 3 แต้มอันล้ำค่านะครับส่วนอีกคู่มาเลเซียชนะกัมพูชาไป 7-6 การแข่งขัน AFF ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2022 นัดเปิดสนามเมื่อวันเสาร์ที่ 2 เมษายนที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากโดยทัพโต๊ะเล็กช้างศึกของทีมชาติฟุตซอลทีมชาติไทยของเราซึ่งเป็นแชมป์รายการนี้ 15 สมัยภายใต้การคุมทัพของโค้ชคาร์ลอสเซซ่ากุนซือใหญ่และบิ๊กสุสุทินบัวตุมผู้จัดการทีมลงสนามเกมแรกพบกับบรูไนนะครับ โดยเรียกได้ว่านะครับสมกับดีกรีแชมป์เก่า 15 สมัยนะครับไล่ถลุงบรูไนอยู่ข้างเดียวนะครับท่านผู้ชม ลีลาการเล่นแพรวๆนะครับเล่นลงตัวทุกจุดนะครับเรียกได้ว่าบรูไนเนี่ยโอ้โหไม่ได้แม้กระทั่งจับบอลนะฮะก็ถล่มชนะไปถึง 13-0 นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเวียดนามเห็นฟอร์มการเล่นนี้แล้วขนคิง stand up กันเลยทีเดียว คอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามหลังเห็นทีมชาติไทยถล่มคู่แข่งถึง 13-0 เริ่มต้นที่คอมเมนต์ที่ 1 ไทยแลนด์ทำให้ทีมคู่แข่งต้องเกรงกลัว คอมเมนต์ต่อไปไทยแลนด์คือที่สุดหวังว่าทีมบรูไนจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์คลาสระดับโลกในฟุตซอลไม่มีอะไรจะพูดมาก คอมเมนต์ต่อไป อันที่จริงทีมฟุตซอลไทยและทีมฟุตซอลเวียดนามมีความสัมพันธ์ที่ต่อกัน คอมเมนต์ต่อมา มันก็แค่เกมแรกคู่ต่อสู้ที่แท้จริงในรายการนี้คือเวียดนามต่างหากรอไม่ไหวแล้วที่ได้เจอกับพวกเขาไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไปเป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจแต่น่าเสียดายพลาดหลายช็อตถ้าไทยคมกว่านี้น่าจะ 20 ประตูดูแต่ละนัดประเมินใครไม่ได้เลยทุกชาติที่พัฒนาในอาเซียนหวังว่าครั้งต่อไปไทยจะทำผลงานได้ดีเหมือนในวันนี้และคว้าแชมป์ต่อไป คอมเมนต์ต่อไปไทยแลนด์คือในระดับโลก คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ฟุตซอลคือทีมระดับโลก คอมเมนต์ต่อไป มาสจันไทยแลนด์พวกคุณคือคุณครูที่ดีของทีมอื่นๆในอาเซียน คอมเมนต์ต่อมา จงสู้ต่อไปนะบรูไน คอมเมนต์ต่อไปอยากให้เวียดนามเร่งพัฒนานักฟุตซอลให้เก่งเท่าไทยจะได้ไม่เหงา คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ควรจะไปเล่นที่ยุโรปนะ คอมเมนต์ต่อไปยินดีด้วยไทยแลนด์จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปไทยแลนด์คือเบอร์หนึ่ง คอมเมนต์ต่อมา บรูไนก็ทำได้ดีนะ คอมเมนต์ต่อไป หวังว่าเวียดนามจะเอาชนะไทยในรอบชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียจะแสดงให้ไทยได้เห็นวิธีการเล่นฟุตซอลตัวจริง และคอมเมนต์สุดท้าย ไทยแลนด์คือที่สุดระดับโลก คิวเตะชนกันช้างศึกสอวุ่นลุยซีเกมไทยลีกยันขยับไม่ได้อีกแล้ว ช้างศึกชุดซีเกมนะครับสอแวววุ่นอีกแล้วนะครับคิวเตะไปทับกับช่วงปิดฤดูกาลบอลไทยลีกโดยกรวีระบุตอนนี้ขยับไม่ได้แล้วเคยเสนอในที่ประชุมไปแล้วร่วมกันนะครับว่าจะให้โยกบอลมาเตะในช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคมแทนหรือไม่เพื่อเคลียร์ที่ว่างในเดือนพฤษภาคมแต่โค้ชทีมชาติไทยยืนยันขอใช้คิวอุ่นเครื่องมีนาคมส่วนช่วงพฤษภาคมจะไปจับเข่าขอตัวจากต้นสังกัดกันเอง ซีเกมสองวุ่นแล้วนะครับหลังจากทีมฟุตบอลทีมชายไทยชุดU23 ปีนะครับต้องเคลียร์กับสโมสรต้นสังกัดกันหนักเลยเพื่อเตรียมนักเตะไปแข่งขันซีเกมครั้งที่31ที่ประเทศเวียดนามในเดือนพฤษภาคมนี้เนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันทับซ้อนกัน ฟุตบอลลีโวไทยลีกจะปิดฤดูกาลวันที่7พฤษภาคมขณะเดียวกันก็ยังมีฟุตบอลถ้วยช้าง FA ครับ แข่งขันรอบรองชนะเลิศในวันที่18พฤษภาคม มีทีมอย่างสุพรรณบุรีนครราชสีมาบุรีรัมย์โปลิศเทโรส่วนรอบชิงชนะเลิศในวันที่22พฤษภาคม ฟุตบอลลีโวลีกครับรอบรองชนะเลิศวันที่11พฤษภาคมก็มีทีม PT ประจวบชลบุรีลีโอเชียงรายราชบุรีหรือบุรีรัมย์และรอบชิงชนะเลิศวันที่15พฤษภาคมที่ว่ากันว่าชนกันเต็มเปากับศึกซีเกมที่กำหนดอย่างเป็นทางการก็คือวันที่12ถึงวันที่23พฤษภาคมอย่างไรก็ตามฟุตบอลชายจะแข่งขันก่อนพิธีเปิดราวๆ5วันยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเริ่มวันไหนโดยจะจับสลากแบ่งกลุ่มในวันที่6เมษายนนี้ โดยทีมงานข่าวกีฬาเดลินิวส์นะครับสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการเลื่อนโปรแกรมฟุตบอลภายในกับแชมป์นายกรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยลีกจำกัด ซึ่งนายกรวีกล่าวว่าเรื่องโปรแกรมเดือนพฤษภาคมได้มีการพูดคุยกันล่าสุดตอนปลายเดือนในเดือนกุมภาพันธ์แล้วทางบริษัทไทยลีกเสนอให้กับทีมชาติว่าเมื่อมีซีเกมในเดือนพฤษภาคมจะให้ปรับอย่างไรหรือไม่ก็ขยับได้และเอาฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคมมาแข่งบอลภายในแทนแต่เฮดโค้ชทั้งสองทีมชุดใหญ่และชุดU23 ปียืนยันว่าจะขอใช้ฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคมและพอเดือนพฤษภาคมถึงซีเกมจะประสานงานขอตัวนักกีฬาจากสโมสรเอง กระทั่งล่าสุดนะครับนายกรวีกล่าวด้วยว่าไทยลีกเองก็เห็นใจทีมชาติแต่ตอนนี้จะขยับอะไรคงไม่ได้แล้วเพราะเดือนเมษายนลีโอเชียงรายยูไนเต็ดกับบีจีปทุมจะต้องไปแข่งขัน AFC Champions League ซึ่งในลีกนัดสุดท้ายก็จำเป็นจะต้องแข่งพร้อมกันจึงหาช่องว่างที่ขยับไม่ได้เว้นเสียแต่ว่าทุกสโมสรยินยอมพร้อมใจยกไปปิดฤดูกาลปลายๆเดือนมิถุนายนนั่นเลย เพราะพอจบซีเกมก็จะมีเอเชียนคัพรอบคัดเลือกของชุดใหญ่กับศึก U23 ปีชิงแชมป์เอเชียดักอยู่อีกส่วนฤดูกาลหน้านายกรวีกล่าวว่าจะเปิดราวๆกลางเดือนสิงหาคมไม่ได้เว้นลีกในช่วงเอเชียนเกมที่ประเทศจีนวันที่ 10 ถึงวันที่ 25 กันยายนเพราะไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์ เราไม่ได้เคลียร์ไว้สำหรับเอเชียนเกมก็ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าช่วงฟีฟ่าเดย์ซึ่งต้องเว้นแล้วยังมีนอกฟีฟ่าเดย์ก็ลำบากในช่วงปลายปีมี AFF Suzuki Cup รออีกอยู่ไทยลีกเองก็เห็นใจแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนายกรวีกล่าว สะเทือนเจลีก สื่อญี่ปุ่นตีข่าวใหญ่เซร์คิโอ รามอสลุยลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเตรียมเจอกับชนาธิป ทำเอาเป็นข่าวสะเทือนวงการเจลีกของญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวเมื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นรายงานข่าวใหญ่เซร์คิโอ รามอสประกาศหลังดีกรีแชมป์โลกเตรียมบินสู่เวทีเจลีก ซึ่งนั่นหมายความว่าชนาธิป สรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยของเราจะต้องรับมือและเผชิญหน้ากับเซร์คิโอ รามอส ที่ญี่ปุ่นนะครับ โดยทางสื่อญี่ปุ่นระบุว่าเซร์คิโอ รามอสประกันหลังจอมแกร่งชุดแชมป์ฟุตบอลโลกของสเปนเมื่อปี 2010 เขาย้ายจากเรอัลมาดริดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกลาลีกาสเปนมาร่วมทีมเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 และเขากำลังจะหมดสัญญาในวันที่ 30 มิถุนายนนี้แล้วพร้อมกับข่าวลืออย่างหนักว่าเซร์คิโอ รามอสเลือกย้ายสู่ลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นเพื่อมาผนึกกำลังกับเอนเดรียส อินเนสตาเพื่อนร่วมทีมชาติสเปนบนแผ่นดินวิสเซลโกเบ ซึ่งเซร์คิโอ รามอสได้เซ็นสัญญากับมิซูโน่แบรนด์กีฬาชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งทางสื่อของญี่ปุ่นระบุว่าวิสเซลโกเบทีมเจ้าบุญทุ่มของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นคือสถานีต่อไปของปราการหลังแชมป์โลกนะครับโอ้โหกระหึ่มแน่นอน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 3 เมษายน